กูยังไม่ตาย กูมันเก่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้ยืนตรงนี้เหรอโอเค ไอ้ค้อนนี่มันทำอะไรโอ้ อ้อมาเสิร์ฟตรงนี้แฮะเอ้ยดาว ข้างล่าง เออไม่ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเสียว ละกูโอเค กูกลับที่เดิมก็ได้วะไอ้เหี้ยมึงรีบลงไปดิ แม่งตรงนั้นมีน้ำแดงด้วยเอ้ย น่าชิมจังเลย ขอกินหน่อยแล้วกัน แซบอีหลี ไอ้เหี้ยแซบแบบกูตายเลยอ่ะ โอเค ตรงนี้หมอบ ตรงนี้หมอบ กูหมอบแล้วไงไอ้เหี้ย กูเข้าโรงพยาบาลไปกี่รอบแล้วนะแม่งไข่กูแตกอีกแกเป็นหมันอีกไอ้เหี้ย ลงไปลงไป เออทำเด้ไอ้เหี้ยมา เออ โอ้ย ผ่านได้สักทีเหี้ยเมื่อกี้แม่งเกือบตาย เฮ้ยมึงบ้าเปล่า วิ่งแบบใน IShowSpeed ไอ้เหี้ยนี่หัวไม่แตกก็ดีแค่ไหนแล้ว ไอ้เหี้ยระเบิด ระเบิดของพ่อ โอ้ย แม่งไม่ระเบิดใส่กูดีแล้วไอ้เหี้ยระเบิดกูก็ตายห่า โอ้ย แป๊บเดียวแม่งมาถึงกับดักอันที่เท่าไหร่กันแล้วกูไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือกูอยู่ด่าน5แล้ว เฮ้ย shut up โอ้ยเหี้ยเลื่อย เลื่อยไฟฟ้าอะไรแรง ไรแรงกูไม่อยู่หรอกไอสัตว์มึงไม่ได้แดกกูหรอกไก่ นี่ผ่านแบบชิวๆนี่เปิดโอ้ what the fuck ใครเอาขวานเข้ามาเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอก มันไม่สับหัวกูขาดหรอก เพราะกูมัน pro player หนีตู้เอ้า ไอ้เหี้ยมีเหี้ยข้างในไหมนะโอ้ยไม่ได้แดกกูเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์กูเดี๋ยวหัวแตก ไอ้เหี้ยผ่านตรงนี้ให้กูก่อน ผ่านตรงนี้ให้กู กูไม่ขาขาด ไอ้เหี้ยลูกดอกไอ้เหี้ย กูตัดไม่ทันแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยกูตัดไม่ทันจริงเหรอ กูวิ่งดิครับไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยกูติดเหี้ยตรงนี้เนี่ย หยุดเหรอ โอเค หยุดก็ได้ กูไม่เล่นต่อไอ้สัตว์ มาอาก็เล่นก็ได้เฮ้ยรีบเร็ว มันจะหั่นแขนกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมมันเกี่ยวกับแขนกูมันทำให้กูขาดเนี่ย นี่ โอ้ยโอ้ยแม่งดีนะกูไม่ตกตาย โอ้ยเหี้ยกูออกนอกบ้านแป๊บเดียวอะไรเนี่ยเลื่อยไฟฟ้า ใช่เลื่อยไฟฟ้าจริงเหรอแม่งแบบ ชิ้นส่วนเลยอะอร่อยชื่นใจไอ้เหี้ยอย่าหาแดกใครมันมาเล่นพี่เลนเอาเลื่อยมาไว้ตรงนี้ไว้ไอ้สัตว์มึงเห็นไหมเหี้ย กูเคยเป็นชาชิมิเอ้ยชาชิ เออไอ้เหี้ยกูติดเหลืองแน่เลยไปต่อ นี่แอบโอ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเหี้ยอร่อยเลยสัตว์มามารอบนี้แหละรอบนี้แหละ เออกูไม่ตายไม่ตายเย่เหี้ยด่านนี้โคตรนานกูจะผ่านมันไม่นานหรอกแค่กู ไอ้เหี้ยค้อนบวกเข็มก็เป็น ค้อนเข็มค้อนเข็ม ไปเร็ว let's go โอ้เชี่ยน่ะ ไปไป go go โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโยเคเออเออเออไอ้เหี้ยกูต้องผ่านมาอีกไอ้สัตว์ กูอยากรู้จริงๆเลยชีวิตกูมีอะไรดีบ้างเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมทั้งค้อนที่มีเต็มไปด้วยหนาม กับข้างล่างที่แม่งมีเหี้ยกูไม่รู้กับลูกธนูแม่งที่แม่งมีเป็นสิบสิบอัน นี่ไอ้เหี้ยกูแอบได้นี่นี่เอ้ยโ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 อ้ยเรียบร้อยเหี้ยกูได้กลับไปบ้านเก่าเลยสัตว์ทำไมมันยากจังวะไอ้เหี้ยแค่กูจะผ่านด่านนี้แม่งมันยากขนาดนั้นโอเคกูว่ากูยากแล้ว เฮ้ย แค่แขนขาดเอง เหี้ยส่วนอื่นไม่ขาด ส่วนมีแค่ขาก็พอแล้วโอเคกูว่ากูตาย ไอ้เช็ดแม่เอ้ย กูขอร้องเลยไอ้เหี้ยด่านนี้แม่งยากชิบหายเออแม่งอร่อยเลยสัตว์เออเออเออดีดีดีอร่อยเลยไอ้เหี้ยกลายเป็นซาชิมิเลยแซ่บๆขึ้นไปเออ โอ้ยคอนบวกลวดหนาม กระโดดจืบโอ้ยเหี้ย โอ้โหแค่ขาขาด แค่ขาขาดมึงตายเหรอเพื่อนมา ไปเร็วไปเร็วโอ้ย เฮ้ยหัวกูไม่หลุดไอ้เหี้ยหัวกูไม่หลุดจืบ กูขอผ่านด่านนี้ไปก็พอไอ้ลูกธนูแม่งก็ขยันยิงจังไว้สัตว์ วิ่ง โอ้ยเหี้ยกูวิ่งแบบนี้ได้ตั้งนานทำไมกูไม่วิ่งวะกูเสียเวลาไอ้สัตว์ โอ้ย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  หยิบ แม่งถึงแล้ว โอ้ย ถีบ คว่ำไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย วิ่งโอ้ ผ่านอย่างรวดเร็ว โอ้ยดาวค้อนเดี๋ยวมันไม่ใช่ค้อนมันเชี่ยนี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ กับดัก ใช่ กับดักกระโดดลงไปโอเค ถ้าเป็นในชีวิตกูตายแล้วนะกูเข้ามาในบ้านแล้วแล้วกูกำลังจะโดนบี้กลายเป็นขนมเปียกปูน อร่อยเลยไอ้สัตว์ เมื่อกี้ก็เป็นซาชิมิ อันนี้อะไรนี่ ขนมเปียกปูนเหรอ ไม่ใช่แล้ว กูต้องรีบไป กระโดด โอ้ย ชิบหายอ่ะ เฮ้ย กูยังไม่อยากตาย ปล่อยกู ไอ้เหี้ย เกือบโดนขา เออ เหี้ย เตะนิวเคลียร์ กระโดดลงไป โอ้ย โอ้ย เหี้ย ลูกตุ้ม โอ้ย เหี้ย ขากูไม่หัก แต่หัวกู โน เหี้ย โน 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 ไอ้เหี้ย ลุกขึ้น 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 กระโดดนี่ ไอ้เหี้ย กระโดดโชว์ โอ้ แม่งมันเริ่มไม่มีอะไรแล้วแฮะ เอ้ย ไอ้เหี้ย อย่านะเว้ย อย่า อย่า โอ้ย เหี้ย เกือบตาย เขาเนี่ยอะไรอีกนี่ หวีเหรอ หวี 3 คูณ 13 อย่าหวีอะ 3 คูณ 13 แต่กู เช็ดแม่เอ้ย ยะ โอ้ย เกือบแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย หิน หินใหญ่เท่าควย ไม่ หินมันน่าจะเล็กเท่าควย ใช่ ไหวชิว โอ้ย เหี้ย มึงบ้าเปล่า เออ ไอ้เหี้ย เออ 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 ไอ้เหี้ย ถ้าแม่งมีคนมาเจอศพกู แม่งหน้าตาเขาจะเป็นยังไงวะ ไปแล้ว go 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 ไม่ กูยังไม่อยากตาย ขากู เหลือแต่หัว ไอ้เหี้ย กูเลิกเล่นแล้วไอ้สัตว์